วันนี้จับคนดื้อกันคิ้วกันไปแล้วหนึ่งข้าง นี่เสร็จแล้ว จริงแล้วน้องนาทัชชาเขามีโครงคิ้วอยู่แล้วแค่ว่าตรงเนี้ยหลับสิบางคนบอกว่าน้องนาทัชชายังเด็กกันคิ้ว แต่เด็กเลยจริงๆแล้วก็กันไว้มันก็ดีนะแต่ไม่ต้องไปกันจนโก่งจน เหมือนสาวๆอันนี้คิ้วน้องนาทัชชาเขาโก่งอยู่แล้วแต่ว่าตรงเนี้ย ไงลูกตรงเนี้ยมันจะรกดูน่าเกลียดเราก็เอาออกหน่อยแล้วก็แต่งให้มันเป็นโครง ตอนเด็กๆน้องนาทัชชาจะคิ้ว ทู่มากอ่ะหลับตาคุณ หันหน้ามานิดนึงให้พี่เขาเห็น ของแม่บีจะใช้ของที่กันแบบนี้ไม่ได้ใช้มีดโกน มีดโกนมันพก ไปไหนลำบาก มันก็ไม่ลำบากหรอกแต่ว่า มันหายคมไว ใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายคม จริงๆแล้วได้แล้วเนี่ย ข้างล่าง หลับตาง่ายๆนิดนึง ยังหน่อยปุ๊บ อ้าวแบตเตอรี่จะหมดเลยนะ แต่งโครงด้านบนนิดนึงให้มันเป็น ตรงช่วงนี้นะ เป็นตรง
จักรจี
แล้วก็แต่งหาง ถ้าพรุ่งนี้คิ้วแหว่งก็โทษน้องนาทัชชาหัวเราะคิกคักคิกคักเนี่ยนะ อ่ะปัดขี้ฝุ่นหน่อย จริงๆไม่ต้องปัดขี้ฝุ่นใช้ไล่เวทไล่เวทมนต์อย่างนี้
มันจะกระจีมาตรงนี้ข้างบนมันจะกระจีมา
อ่ะดูที่สวยยัง เท่ากันยังให้ดูเอง สองข้าง เท่าไหม
ค่ะ
มาดูสิ ตรงนี้หัวออกนิดนึงอ่ะยังไงหน้านิดนึง
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
หน้ามานี่เลย อ่ะเสร็จ